ดิน น้ำ ลม ไฟ ธาตุพื้นฐานทั้งสี่ ถ้าเทียบกับหมากล้อมก็อาจจะเหมือนกับพื้นที่ สไตล์โมโย่ สไตล์บุกบ้าน แล้วก็สไตล์นักฆ่า แต่เมื่อหมากล้อมพัฒนา โลกนี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่สี่ธาตุอีกต่อไป และสไตล์เหล่านั้นก็แตกแขนงซ้อนทับและวิวัฒนาการกลายเป็นแนวทางการเล่นที่ซับซ้อนกว่าที่เคย แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จัก สไตล์ที่ออกแบบมาเพื่อโค่นนักหมากล้อมที่เล่นซับซ้อนโดยเฉพาะ สไตล์ที่ไม่ว่าคุณจะอ่านหมากเก่งแค่ไหนแต่แต้มคุณก็จะไม่พออยู่ดี สไตล์ที่แข็งแกร่งที่สุดตั้งแต่โลกนี้เคยมีมาก่อนที่ AI จะเข้ามาในโลกแห่งหมากล้อม Village Style ของเคอเจีย ก็นะครับสไตล์วิลเลจนะก็เหมือนที่ผมว่าไป ถ้าจะให้อธิบายก็คือ ปกติแล้วอ่ะเวลาเราเล่นหมากล้อมอ่ะมันก็จะมีแบบว่า เวลาเรา เล่นสมมติใช่ไหม แบบ สไตล์ของช่วงนั้นอ่ะมันมีคนหนึ่งที่เขาเก่งมากก็คือลีซีดอร์ที่เขาเป็นคนที่ชอบ สู้แบบบ้าไปแล้วแล้วสไตล์ซับซ้อนนั่นอ่ะ มันมีคนจีนคนหนึ่งที่เขาเจอว่า มันมีจุดอ่อนก็คือ เราเล่นแบบว่า รอดไปเลยทุกกลุ่มตั้งแต่แรกแบบสมมตินะเริ่มมาเราแบบอันนี้ไม่ใช่แบบว่าเล่นได้จริงนะแต่หมายถึงแบบว่าตัวอย่างแบบว่ารอดไปก่อนเลยเราแบบไม่ว่าเขาจะเล่นวุ่นวายแค่ไหนอ่ะ เราก็จะไม่ตายสักกลุ่มทีเนี้ยตอนกลางๆอ่ะเราก็จะสู้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ สไตล์วินเลจเราก็จะ มาดูกันนะครับว่าเราจะเล่นยังไงซึ่งประเภทสไตล์เนี้ยจะดีมากก็ต่อเมื่อเราเอาไปรับมือกับคู่แข่งที่แบบว่าอ่านมาเก่งกว่าเราเยอะมากอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาอาจจะ แบบ สร้างเขาน่าจะแบบชอบสู้มากๆแบบสร้างกลุ่มอ่อนแอเยอะๆนะครับโอเคนะครับซึ่งวันนี้ ก็จะมาแนะนำป้อมนี้เลยครับนั่นก็คือป้อมเครือเจียนะครับก็คืออย่างนี้เลยครับเม็ดแรก เม็ดแรกเดินฉี่ๆเม็ดนี้ใช่ไหมครับสมมติขาวเดินไหนก็ตามใช่ไหมแล้วก็เดินนี่ แล้วก็เดินนี่แล้วก็ปิดมุมตาไม้ใหญ่นะครับ เพราะว่าการปิดมุมตาไม้ใหญ่นั้นเป็นการปิดมุมที่แบบเราได้แต้มตรงนี้ชัวร์ๆเลยนะครับเราได้บ้านแบบอันนี้ชัวร์มากแน่นอนว่ามันไม่เล็กเหมือนตาไม้เล็กด้วยนะครับและอีกอย่างมันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตาไม้ใหญ่ด้วยครับก็คือ เวลาเราตาไม้ใหญ่ไปแล้ว ปกติขาวมักจะชอบเข้า3-3ใช่ไหมครับสมัยเนี้ย ปกติแล้ว เราจะเลือกโจแบบนี้ใช่ไหมซึ่งถ้าเลือกโจแบบนี้แน่นอนว่ามันเป็นแบบอิทธิพลออกมาอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นสไตล์วิลเลจแน่นอนนะครับแน่นอนว่าเราอยากเล่น double ฮานี่อยู่แล้วปกติอะ ถ้าเกิดว่าอยากเล่นสไตล์วิลเลจแต่ว่าการ double ฮานี่แล้วก็เอาบ้านแบบนี้นะครับขาวนะจะค่อนข้างได้โค้งที่ค่อนข้างดีมากนะครับ เวลาเราดู AI เราก็จะเห็นว่า สถานการณ์ที่ double ฮานี่แล้วดีก็จะเป็นตัวอย่างเช่นอย่างนี้สมมุติว่าเป็น 3-3 ใช่ไหมครับเราดำไปเข้า 3-3 แบบนี้ ในกรณีที่ฝั่งนี้อนาคตไม่ค่อยดีก็ โจ double ฮานี่เนี่ยอย่างขาวเลือก double ฮานี่แบบนี้ได้เห็นใช่ไหมครับว่าพอดำต่อขึ้นนี้มาฝั่งนี้ก็จะไม่ได้มีอนาคตขนาดนั้น เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ทุกคนอาจจะเข้าใจแล้วก็ได้ว่าการปิดมุมตามม้าใหญ่แบบนี้นะครับคือการตั้งใจให้เมื่อเขาเข้า 3-3 มาเราจะสามารถ double ฮานี่แต่เราจะปิดฝั่งนี้แทนนะครับ แล้วก็ double ฮานี่แบบนี้นะครับ แล้วก็กินก็จะเห็นได้ว่าขาวตัวนี้นะครับไม่สามารถขยายมาฝั่งนี้ได้นะครับเพราะว่ามันมีเมนนี่ของดำดักไว้อยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นสไตล์นี้ก็จะดีมากสำหรับ การเล่น วิลเลจนะครับ ก็ผมก็แนะนำท่านี้เลยนะครับเพราะว่าสมมุติว่าเขาเล่นอะไรมานะครับ แล้วก็เราเป็น double ฮานี่อย่างนี้ใช่ไหมครับ สมมุติว่าเขาปิดมุมอะไรอย่างนี้เราก็เลือกโจที่เข้า 3-3 ไปเลยนะครับ สไตล์แบบว่าเราแบบเอาแต้มให้ทุกกลุ่มมันรอดชัวร์ๆเลยนะครับ แบบว่าไม่ว่าเขาจะปิดยังไงนะครับ เราก็แบบรอดชัวร์ๆไว้ก่อนนะครับแล้วทีเนี้ยเราก็ค่อยไปบุกเขาทีเนี้ยเขาก็จะไม่สามารถสร้างความวุ่นวายเลยแล้วครับไม่ว่าเขาจะพยายามสร้างความวุ่นวายแค่ไหนครับ สมมุติว่าเขาเล่นนี้ใช่ไหมครับเราก็เลือกโจที่ได้แต้มง่ายๆก็อย่างอย่างไรดี แบบโจนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อัตลิแล้วก็อะไรอย่างนี้นะครับ เอาโจที่เราได้แต้มง่ายๆครับเราจะได้ไม่ต้องบุกนะครับแล้วก็เวลาเล่นก็เลือกเม็ดเส้น3อะไรอย่างนี้แทนแบบนี้ครับทีเนี้ยเขาก็จะไม่สามารถสร้างความวุ่นวายให้เราได้แล้วเห็นไหมเพราะเราไม่มีอะไรอ่อนแอเลยแม้แต่ที่เดียว ทีเนี้ยทีหลังอ่ะเราเข้าไปเล่นก็ จะง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ วิธีเล่นแบบนี้ สมมุติว่า เขาตีตาม้าแทนอะไรเงี้ยเราก็เลือกโจที่เป็น เอาแต้มมากๆนะครับอย่างสมมติเขาตีแบบนี้นะครับถ้าเกิดเขาอยากได้ความวุ่นวายก็ เราก็เดินอย่างนี้นะครับแล้วก็สมมติเขาแปะมาเนี่ยครับจริงๆตรงเนี้ยเรามีโจที่สามารถทำให้ดำแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็คือต่อลงไปเลยนะครับ ซึ่งผมว่าก็เหมาะกับการเล่นในสไตล์นี้เหมือนกันตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าสมมติว่า ขาวเล่นตาม AI ก็คือเดินนี่ใช่ไหมครับแล้วก็เดินนี่ก็จะเห็นได้ว่าดำได้แต้มสดแล้วก็แบบรอดเลยชัวร์ๆมากๆทีนี้ขาวก็จะสร้างความวุ่นวายให้เราได้ยาก ใช่ไหมถ้าเขาเล่นอย่างเงี้ยก็จะเห็นได้ว่าเราไม่ได้แลกอัตลีอันนี้เอาไว้ซึ่งก็จะทำให้ดำแข็งแรงขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคนที่แบบอยากเล่นวิลเลจให้มันแข็งแรงมากๆเล่นอย่างนี้ ก็จะง่ายนะครับแต่ว่าข้อควรระวังของสไตล์นี้นะครับก็คือเราต้องบุกบ้านเป็นนะครับเพราะว่าตัวอย่างนะถ้าเกิดสมมติว่าเขา แบบ ปิดอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วสมมติเขาอันนี้แบบขาวอาจจะมั่วๆนะแต่ว่าสมมติว่าขาวแบบสร้างโครงใหญ่ๆอ่ะเราต้องพร้อมที่จะเข้าได้นะครับทีหลังตัวอย่างแบบ สมมติว่ายังไงดีสมมติว่าผมแบบ เข้า3-3แบบนี้มา อะไรประมาณเนี้ย ไม่เขาอาจจะเล่นอย่างนี้แล้วก็อะไรแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยแล้วทีหลังตรงเนี้ยเราก็ต้องเข้าได้นะครับแบบว่า เข้าไงแบบเราต้องเข้าเป็นนะครับเราต้องเข้าแล้วไม่ตายแต่ว่ามันก็จะไม่เหนื่อยมากขนาดนั้นนะครับเพราะการเข้าไปรอดมันไม่ได้ยากมากเท่ากับสมมติว่าเป็นเกมแบบมีกลุ่มไม่รอดหลายๆกลุ่มใช่ไหมพวกที่เขาสู้เก่งๆเราก็จะ สู้ได้ยากนะครับแล้วก็ นั่นแหละครับเราต้องฝึก บุกได้ซึ่งสไตล์นี้จริงๆอ่ะมันต่อยอดมาจากสไตล์บุกบ้านแล้วก็ สไตล์เก็บพื้นที่นะครับซึ่งแบบ เป็นสไตล์ basic ซึ่งสไตล์นี้เป็นสไตล์ที่เหมาะกับการโค่นคน ซับซ้อนมากๆนะครับผมจะมีตัวอย่างเกมของเคอเจียมาให้ดูนะครับ แน่นอนว่าเคอเจียสมัยนี้ไม่ได้เล่น แบบนั้นแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ AI เข้ามาก็กลายเป็นสไตล์ค่อนข้างจะ AI มากกว่าเดิมนะครับแค่ จริงๆผมว่า สไตล์นี้เป็นสไตล์ที่น่าจะเป็นสไตล์สุดท้ายแล้วมั้งของมนุษย์ก่อนที่ AI จะมานะครับเพราะว่าเคอเจียคือแชมป์โลกคนสุดท้ายก่อนหน้าอัลฟาโกะมานะครับ ก็ ผมมีตัวอย่างเกมของเคอเจียกับลีซิดอร์นะครับแต่ว่าเกมนี้ เคอเจียเป็นขาวนะครับ นะครับอย่าง สมมติว่า เราเนี่ยนะครับเคอเจียเห็นไหมครับเนี่ยเขาก็จะเตะเอาบ้านก่อนเลยนะครับเขาก็จะเลือกโจที่แบบว่าเอาบ้านแล้วเนี่ยครับเขาบุกเส้น2ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับเพื่อ ที่จะ เรียกว่าอะไรดี เพื่อที่จะให้เกมมันง่ายนะครับแน่นอนว่าสีดำก็คือลีซิดอร์นะครับคนที่น่าจะเล่นซับซ้อนที่สุดในโลกคนหนึ่งนะครับ ก็เขาก็จะไม่ยอมเลือกโจนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเลือกโจเนี้ย ก็จะเห็นได้ว่าขาวก็จะเล่นง่ายมากนะครับแบบนี้อันนี้ไม่ได้แน่นอนอันนี้ขาวดีกว่าเยอะด้วย มันก็จะมีท่า AI อารมณ์ประมาณแบบว่าเข้าไปแลกมินิก่อนอย่างนี้แล้วค่อยมาแปะใช่ไหมแต่ว่า มันก็จะเข้าทางเครือเจียอยู่ดีนะครับแน่นอนว่าเมนเนียอาจจะดีกว่าเกมจริงแต่ว่าเกมจริงเขาตั้งใจเลือกโจที่มันทำให้ซับซ้อนใช่ไหมครับแต่เนี่ยครับเครือเจียกระโดดหนึ่งทีแล้วก็กระโดดเมนนี้เพื่อแบบเรียกว่าอะไรดีเล่นให้มันง่ายๆที่สุดนะครับเนี่ยรับทุกอย่างครับ รับทุกอย่างแบบดู สบายๆมาก เนี่ยครับเราก็ค่อยๆเล่นทีละกลุ่มนะครับโอ้โหเมนีเล่นเส้น2เลยนะครับเมนีค่อนข้าง ถือว่า โหด โหดมากคือถ้าสมมุติว่าเราเล่นเส้น3ใช่ไหมครับแล้วเขาปิดมุมอ่ะจริงๆอ่ะตรงเนี้ย มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำต่ออะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเส้น2มันเนี่ยคือพอเขาปิดมุมเนี่ยที่หลังอ่ะมันจะมีแบบอะไรเงี้ยอันนี้สมมุติเฉยๆนะไม่ได้ว่าเล่นเลยนะแต่หมายถึงแบบมันก็จะมีแบบอาจิเพิ่มขึ้นอ่ะทำให้นั่นแหละแถมเส้น2ทำให้กลุ่มนี้แบบแข็งแรงและรอดง่ายกว่าเดิมอีกอันนี้ก็รีบอัตลิพื้นเอาบ้านนะครับแล้วก็ปิดบ้านเลยนะครับเนี่ยครับ นี่คือสไตล์แบบ win rate ขั้นสุดอะครับแบบว่า ปิดบ้านล้วนๆนะครับ แล้วก็ ลีซีดอร์ก็เปิดพยายามจะสร้างแบบว่า มันข้างบนให้มันมีแบบโครงร่างดำขึ้นมานะครับเพราะว่าเพื่อให้เกมซับซ้อนนะครับเนี่ยขนาดอย่างเงี้ยถ้าเป็นผมก็คงแบบเข้าไปตีแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าแบบว่าสไตล์คือเจียนะครับเขาจะแบบ win rate มากๆนะครับเขาก็ยังมารับจากกลุ่มนี้ก่อนนะครับหรือว่าตีนี่มาก็เตะแล้วก็เนี่ยครับเลือกโจที่มันแบบเอาบ้านสุดๆนะครับ แล้วเขาก็ เนี่ยครับข้อ33หลังจากนั้นก็เลือกโจเบียดที่พื้นแล้วก็อันนี้ตัดก่อนใช่ไหมครับแล้วก็เชื่อมเนี่ยครับแล้วก็เลือกโจที่แบบเนี่ยเอาบ้านสุดๆนะครับเนี่ยแล้วก็ ขาวก็ได้บ้านสบายๆหมดเลยนะครับทีนี้ดำก็ไม่สามารถสร้างความวุ่นวายให้ขาวได้แล้วนะครับทั้งที่ดำอยากจะสู้มากๆแต่ว่า สุดท้ายก็ไม่ได้สู้นะครับกลายเป็นว่าต่อให้ดำอ่านมาเก่งกว่าขาวแค่ไหนนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับ เราก็เล่นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยอันนี้ลีซีดอร์พยายามจะมาสร้างความ วุ่นวายซึ่งรายละเอียดผมจะ skip ไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมแค่จะให้ดูวิธีการเล่นแบบ ง่ายๆนะครับแน่นอนว่าอ่านหมากเราก็ต้องอ่านได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าถ้าอ่านไม่ได้เลยมันก็ยังไงก็แพ้อยู่ดีนะครับแต่ว่า ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ ดูเกมเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นได้ว่า ดำพยายามเล่นให้มันวุ่นวายสุดๆแต่ขาวก็เลือกวิธีที่มัน รับ ง่ายๆจนจบ แต่ว่าดำก็พยายามเต็มที่จริงนะเนี่ย ซึ่งตอนจบของเกมนี้นะครับก็จบไปที่ขาวสามารถเอาชนะไปได้นะครับแล้วถ้าเรามาดูกราฟ AI กันนะครับ เรามาดูกราฟ AI เราจะเห็นได้ว่าขาวนั้นชนะแบบกราฟ clean มากๆนะครับทั้งที่ สีดำตอนนั้นคือแบบเก่งมากๆนะครับลีซีดอร์แต่ว่า กราฟของขาวนี่คือกดยับทั้งเกมนะครับไม่มีช่วงไหนที่ดำนำเลย เพราะว่าเริ่มมาขาวนำอยู่เลยเนี่ยเกมนี้ไม่มีช่วงไหนที่ดำนะโอ้มีช่วงนี้ช่วงเดียวที่ ดำแบบนำ 0.1 แต่แบบเกมนี้คือขาวค่อนข้างชนะยับเลยนะครับทั้งที่ถ้าเทียบจริงๆยังไงลีซิดอร์อ่านมาเก่งกว่าเคอเจียเยอะมากนะครับตอนนั้น ก็ถ้าเกิดว่าฝีมือของเคอร์เจียอาจจะโหดไปที่ทุกคนเข้าใจก็มาดูเกมผมที่เล่นสไตล์ วิลเลจบ้างก็ได้นะครับมันจะมีเกมหนึ่งที่ผมเล่น ผมเจอกับ คุณ อีโตยูสุเกะนะครับซึ่งเป็น top amateur มากๆของญี่ปุ่นสักคนหนึ่งนะครับ จริงๆคนนี้ปกติเขาเก่งกว่าผมนะครับเพราะว่า วันนั้นผมชนะมาได้เพราะว่า ผมเล่นสไตล์วิลเลจนี่แหละเพราะว่าเขาเป็นคนที่ อ่านหมากเก่งมากๆนะครับแล้วผมรู้สึกว่าเขาเล่นสไตล์เดียวกับลีซิดอร์เลยก็คือเป็นสไตล์ที่แบบ เรียกว่าอะไรสู้ซับซ้อนแบบมั่วมากนะครับผมก็เลยตั้งใจเลือกโจที่ เลือกแบบว่าเลือกเล่นเป็นสไตล์วิลเลจแบบเคยเจียนะครับเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะชนะทางแล้วผมก็สามารถเอาชนะเขาไปได้ด้วยนะครับทั้งที่ผมอ่อนกว่าเขานะครับ มาดูกันนะครับ เดินนี่ใช่ไหมครับแล้วผมก็ปิดป้อมนี้นะครับแน่นอนครับเดินนี่ผมก็เลือกโจ double ฮานี่เหมือนที่ผมบอกสูตรทุกคนไปนะครับ แล้วก็เขาก็ปิดนี่ใช่ไหมครับเนี่ยครับแล้วผมก็เข้า3-3นะครับจะเห็นได้ว่าดำดูเล่นง่ายมากเลยใช่ไหมครับแบบว่า ไม่มีกลุ่มไหนอ่อนแอเลยทั้งที่แบบขาวอยากจะสร้างความวุ่นวายแต่ขาวก็จะอดทำนะครับแต่ปัญหาคือขาวมาสร้างโค้งนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเราต้องบุกเป็นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็บุกนะครับ ผมมาสร้างตรงนี้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวนี้ใช่ไหมพอ เขามาแปะโจนี้เนี่ยผมก็จะเลือกโจที่เอาบ้านสุดๆนะครับ ถ้าเขาแปะบนอย่างนี้ พอเขาต่อนี้ทีนี้ผมก็ค่อยบุกนะครับเพราะว่าเห็นไหมครับว่าผมอะแข็งแรงทุกกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นบุกเรามีแค่กลุ่มเดียวที่ต้องดูแลมันก็ยังไงก็ไม่อันตรายใช่ไหมครับการแปะเมนนี้ก็เป็นท่าเข้ามาตรฐานของป้อมนี้นะครับ ก็ พอเดินนี่มาผมก็ต่อใช่ไหมแล้วผมก็งัดแล้วทีนี้ผมก็กระโดดเห็นไหมครับมันดูรอดง่ายมากคือทุกกลุ่มง่ายไปหมดเลยแบบเขาไม่สามารถโจมตีอะไรผมได้ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าอีกฝ่ายเป็นสไตล์ซับซ้อนมากๆนะครับเพราะงั้นเขาก็ยังพยายามโจมตีได้นะครับเขาต่อเมนนี้เพื่อลิงแบบทำลายเชฟแล้วผมก็กระโดดหนึ่งนี่แล้วก็เมนนี้เขาแทรกนี่เลยนะครับซึ่ง ค่อนข้างทำให้ผมช็อกพอสมควรนะครับซึ่ง ผมก็ตัดเมนนี้ครับแล้วก็สร้างเชฟที่ไม่ดีให้เขา ทีเนี้ยตรงเนี้ยตอนนั้นคือมันค่อนข้างเป็นอ่านหมากที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นผมจะ ข้ามน่าจะต้องข้ามทั้งเกมเลยแหละเพราะเกมนี้มันอ่านซับซ้อนมากๆนะครับแบบแต่ คือคอนเซปต์ของผมเกมเนี้ยก็คือพยายามจะรอดให้ได้นะครับคือแน่นอนแหละเราต้องอ่านหมากได้ แล้วก็เกมจริงออกมาอย่างนี้สุดท้ายเขาก็ดึงเกมออกไปซับซ้อนได้นะครับแต่ว่า คนที่ฝืนก็คือเขานะครับเขาเป็นคนที่ฝืนให้เกมซับซ้อนอ่ะเพราะฉะนั้นยังไงเกมผมก็จะดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนว่าผมก็กลับมาเช็ค AI นะครับว่าผมค่อนข้างจะ นำตลอดนะครับเกมนี้ก็ ประมาณนั้นแหละครับก็คือ เขาอาจจะพยายามฝืนให้ซับซ้อนอยู่ดีถ้าเกิดเจอคนที่แบบเล่นซับซ้อนมากๆแต่ว่า position ของเราก็จะได้เปรียบมากกว่านะครับถ้าเกิดว่าเขาฝืนและแน่นอนว่าถ้าเขาไม่ฝืน เราก็ไม่ต้องไปสู้แข่งกับเขาทีเนี้ยก็จะค่อนข้างสบายสำหรับเราขึ้นนะครับเพราะว่า ในกรณีที่เราเจอกับคนที่อ่านหมากเก่งกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะ ประมาณนี้แหละครับ เกมนี้ผมก็ยิงมันสู้แหลกมากเลยเนาะหลังจากเนี้ย ก็แค่อยากให้เห็นคอนเซปต์นะครับว่าเราสามารถเล่นแบบว่า เล่นง่ายๆแล้วเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ดึงเราไปยากเองนะครับแล้วแน่นอนว่าฝ่ายที่ฝืนก็จะขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ สไตล์วิลเลจก็ประมาณนี้นะครับ ไว้วันหลังผมก็จะมาบอกวิธีการเล่น สไตล์อื่นๆอีกนะครับยังมีสไตล์อีกมากที่ เจ๋งๆนะครับ ของสมัยนี้แบบว่า สไตล์ซอมบี้ของคังดงยุนนะครับซึ่ง ผมอาจจะมาเล่าสักวันหนึ่งนะครับสำหรับสไตล์วิลเลจวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย